Happy birthday to you.
หนึ่ง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. แล้วถ้าเป่าไม่ดับ จะร้องไม่จบ เออ
น่าจะเป่าอีกห้ารอบ
โอเคอ้าวร้องเพลงให้ตัวเองด้วย
แค่แค่เป่านิดเดียวหนึ่งครั้ง
เคนเนตต้องเต้นเบรกแดนก่อนเคนเนตเต้นเบรกแดนก่อนเร็ว
ไม่ใช่วันเกิด
เต้นเบรกแดนก่อน
อยากเป่าอีก
เอาเบรกแดนหนึ่งรอบเร็วเบรกแดนหนึ่งรอบก่อน
เดี๋ยวจะไปจุด
พอได้ยังเนี่ย
หิวใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เดี๋ยวพอแล้วครับ เดี๋ยวพอแล้วครับ อันนี้ก็หิวอยากกินเค้ก อันนี้ก็เจ้าของวันเกิดนั่งหัวเราะ อันนี้ก็
เคน
เอาเคนเบรกแดนหนึ่งรอบเร็ว
เบรกแดนอยู่นั่นน่ะ มันจะยากอะไรเนี่ย
เอาเบรกแดนหนึ่งรอบ
บอกว่าพี่ อีหน้าสุดส้วมเบรกแดน
ลุกขึ้นเบรกแดนก่อนเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
โอเค ก็ตัวเองด้วยแหละเป่าพี่อัญญา
เมื่อกี้นี่กินอะเป่าไม่แรงอ่ะ
ไอ้กระเป๋าตัวเองเอาเป่า
กินอะไรเมื่อกี้
นี่ก็หิว
สุดท้ายเป่าด้วยกันหนึ่งสองสาม
สุดท้ายนะเอา เออ นั่นแหละน้ำลาย
อี
น้ำลายเต็มเลย
โอเค
เย
เย้
้